สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรามิตซูอุบลนะคะ เดินทางมาทำกิจกรรมส่งมอบรถใหม่ให้กับลูกค้านะคะ ที่ตำบลป่าก่ออำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆมาส่งให้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอนกับมิตซูอุบลนะคะ พาคุณลูกค้าทุกท่านมาพบกับกิจกรรมดีๆนะคะ ก็คือกิจกรรมส่งมอบรถใหม่กันนะคะ วันนี้ค่ะแอนอยู่ที่บ้านป่ากอนะคะอาอำเภอชานุมานค่ะ ซึ่งวันนี้เราได้นำรถมิตซูบิชินะคะ Attrage Special Edition นะคะมาส่งให้กับลูกค้าถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับทำกิจกรรมส่งมอบรถใหม่ให้กับคุณลูกค้านะคะ เลี้ยงอาหารกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงบรรยากาศภายในงานเป็นไง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะ พร้อมกับการสัมภาษณ์ความรู้สึกที่ลูกค้ามีต่อมิตซูอุบลและแคมเปญดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆของมิตซูกันค่ะ
ค่ะสวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะมาพบกับการรีวิวนะคะ วันนี้แอนอยู่ที่ตำบลป่าก่อนะคะอำเภอชานุมานนะคะ วันนี้นะคะเราได้นำรถนะคะ Attrage Special Edition นะคะ รุ่นขายดีของเรานะคะ มาส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ ถึงบ้านกันเลยทีเดียว พร้อมกับทำกิจกรรมดีๆนะคะ เป็นกิจกรรมส่งมอบรถใหม่ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะขออนุญาตคุณลูกค้านะคะ เพื่อที่จะสัมภาษณ์นะคะว่าคุณลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างคะ แล้วก็ทำไมถึงได้ตัดสินใจซื้อรถกับทางมิตซูอุบลค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือเราได้ศึกษาข้อมูลทางของมิตซูนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นที่นิยมและก็มาตรฐานบริการดีเยี่ยม
ค่ะ
แล้วก็ญาติพี่น้องก็ใช้อยู่
อืมญาติพี่น้องก็ใช้อยู่ด้วยนะคะ
แนะนำว่าดี ครับ
ก็เป็นการแนะนำปากต่อปากพร้อมกับผลิตภัณฑ์ก็ดีด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแคมเปญก็ตรงใจกับคุณลูกค้าเลยใช่ไหมคะ
ครับ เหมาะกับคนในเมือง
อ๋อเหมาะกับคนในเมืองเลยนะคะ เรานะคะมาจากอุบลนะคะ เพื่อมาส่งมอบให้ลูกค้าอยู่ที่ชานุมานกันเลยนะคะ อยู่ไกลแค่ไหนนะคะ ลูกค้าก็ไปซื้อรถกับเรานะคะ ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นหน้าโชว์รูมนะคะ หรือว่าลูกค้าจะทัก inbox เข้ามาในเพจของเรานะคะ เราก็ยินดีบริการนะคะ ในวันนี้นะคะเรานะคะจะจัดกิจกรรมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ไปฝากคุณลูกค้าทุกท่านในเพจของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่ให้เรานะคะได้รีวิวแล้วก็นำรถมาส่ง
ครับครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวมิตซูอุบลนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ